คนเป็นไตจะซีด จะเหนื่อยจะเพลีย
เออจะเหลือง
จะแบบไม่สดใสอ่ะ การที่คนเป็นไตระยะ 4 ระยะ 5 เนี่ย ดื่มสูตรนี้ใช่ แต่ต้องเสริมอีกสูตรหนึ่ง เป็นสูตรดูแลเลือด ไตกับเลือดเนี่ยเขาเป็นคู่กัน ถ้าไตดีเลือดจะดีด้วย หน้าตาจะสดใส แต่ถ้ากดคนเป็นไตแล้วแบบขอโทษนะคะ จะคล้ำเลย จะดำคล้ำ
มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะ
จะเป็นเพราะเลือดค่ะ
รู้เลือดเออเลือดนะ
เพราะว่าไม่สามารถฟอกเลือดได้ แล้วก็ไม่มีเลือดให้ฟอกคนเป็นไตเนี่ยเพราะเนื้อไตอะค่ะนอกเหนือจากที่มันจะทำงานกรองของเสียแล้ว
อืม อืมใช่ใช่
มันยังมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเม็ดเลือดแดง การที่เราเป็นไตระยะ 4 ระยะ 5 กับระยะ 3 เนี่ย
ไม่เหมือนกัน
จะดูแลรักษาแตกต่างกัน อันนี้แค่ระยะ 3 ตัวนี้ตัวเดียวอยู่
อืม
แต่ถ้าระยะ 4 ระยะ 5 มีความจำเป็นต้องเสริมตัวเรนโบนี่ก็คือตัวเพิ่มเลือด มีฝางเสนตัวนี้ต้องเสริมขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นไตระยะ 5 อันนี้ดื่มตื่นนอนกับก่อนนอนคือก่อนอาหาร
คนเป็นไอะไร
ตัวนี้ดื่มหลังอาหารเช้ากับเย็น เป็นน้ำดื่มที่เสริมสร้างความสดชื่นให้กับร่างกาย อีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะบอกไว้ว่า แต่ละร่างกายแต่ละคนมีความถูกกับสมุนไพรไม่เหมือนกัน
อืม
ขอแค่ทรงหนูใช้คำนี้นะ อย่าลดพอคนไข้โรคไตพอใจแล้ว